สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา พาทุกคนมาดู The Resort Condo ค่ะ The Resort Condo นะคะ อยู่ใกล้กับถนนนิมมานเหมือนกันนะคะ อยู่ติดกับ ภูเขาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสวนนะคะ สวนก็จะมีสวนมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีฟิตเนสค่ะไหนลองไปเดินรอบๆสวนกันดูนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็นะคะเราก็มาอยู่ที่ห้องของ The Resort นะคะ ห้องนี้นะคะกว้างมากค่ะ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตร แล้วตอนนี้ Elle กำลังยืนอยู่ที่ระเบียงของห้องนะคะ ส่วนห้องนี้เราก็จะมีวิวของดอยนะคะ วิวดอยแล้วก็วิวสวนแล้วก็สระว่ายน้ำค่ะ สวยมากเลยค่ะมุมนี้ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะมีโซฟานะคะที่นั่งได้ สองสาม คนสะดวกสบายเลยนะคะอ่าแล้วก็จะมีทีวีนะคะ โซฟา มีทีวีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะติดอยู่กับห้องครัว เดี๋ยวมาดูห้องครัวเลยค่ะ ก็จะมีโต๊ะทานอาหารนะคะ อ่ามีเตาแก๊สไฟฟ้า ห้องครัวก็จะเป็นสไตล์ยุโรปนะคะอ่ะเตาไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเครื่องดูดอากาศอ่ะตรงนี้เราก็จะมีซิงค์น้ำนะคะ ที่เป็นน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นด้วยนะคะ มี จานครบเลยนะคะ มีทุกอย่าง มีไมโครเวฟนะคะ มีเครื่องปิ้งขนมปัง มีมีดก็คือ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นแล้วก็ตู้ฟรีซค่ะ ต่อไปเราไปดูห้องนอนกันค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนของเราก็จะมีวิวภูเขา แล้วก็วิวสระว่ายน้ำค่ะ ห้องนอนจะเป็น เตียงใหญ่เลยนะคะ เป็นเตียง หกฟุตเลยค่ะ ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็จะติดกับห้องน้ำนะคะ ส่วนห้องนอนกับห้องน้ำจะมีประตูที่ กั้นด้วยนะคะ เราเข้ามาดูห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำค่ะในห้องน้ำของเรานะคะ ก็จะมีอ่างอาบน้ำอ่ามีฝักบัวด้วยนะคะ อยู่ทางนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชักโครกนะคะ ส่วนในของเราก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้าเก็บของ แล้วก็จะมี เครื่องซักผ้าอยู่ทางฝั่งนี้นะคะ แล้วของเรานะคะมีตู้เสื้อผ้าอยู่สองฝั่งเลยค่ะอ่าฝั่งนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าที่ ใหญ่เลยค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบคอนโดที่เดอะ รีสอร์ทนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย